พี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยเลยทางต่างประเทศเมื่อีานิศไทยกัรได้มาถ่ายคลิปบรรยากาศทงหน้าแล้วพี่น้องเนาะป่งเบิดเข่าแล้วตอนนี้เพราะว่าไฮซิลรี่กินเบิร์ดนะพี่น้องเนาะสไทยได้มีโอกาสออกมาหน้าเพราะว่าเมื่อนิ้มีโถดเนาะละอีกอย่างก็คือทางกัค่อนขาง,ง,งที่จะไปได้มาได้แน่แต่แล้วมือหันฝนโตกแห้งแล้วศไทยมาบบได้เนาะคนทางเปื่อแห้งขนาด แดดออกหน่อยกะวันทายังมาเนี่ยมาพี่น้องเนะาะสตรอยจนไหนกะเจ้าหญิงก้นรถไหนเนาะเพราะว่ามันตกคุมพี่น้องมันตกคุมบอด,ดินดากมันบึนยากบึนไปได้เลยเนาะเมื่อนี้สตรอยกระเดยออกมาดีหน้าลรอกะเห็ดน้ำหมักลำไยมาให้แม่สตรอยกินนำเนาะมันกะบราเมีย่ยงลายเด้อพี่น้องเพราะว่าเบลสุกบ้านนาเพิ่นกับอยู่เพิ่นติดภารกิจเนาะมีแต่สตรอยออกมาหน้าพูดดีหน้าแต่ซิมี่ผอกับแม่สตรอยนะทุกคนเนาะผอกับแม่ จะถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนเบิ่งเนาะออหนาวอหลังเลยทุกคนจะถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเขาสะทายนี่พวงเขียวผมงามเลยป้านี่พงเนาะนี่เขียวงามเนะมาะม้าม้ากระนางดีนน้ำสะทายกะหมักลำไยเนาะโมเมนต์มันเหลือดอกตะวา่าเหมยแกะเนาะแกะมาเลีวลยวลายลายอัน แกมาแล้วหลายพอดีซองโลบอกแกกินมือนะะเออเลยยังเรือนี่ยังเรือซัมนี่แหละเหมยแกะทุกคนมันมันแบบมันมันนานได้ยนัาในมันหน่อยนะในมันน้อยนวลมันกัในหน่อยนะแต่ในมันฝัด้างในมันดำดๆตัวนี้ค่ะมันใหญ่ยังดิมันควนออกงาเนาะอันใหญ่้ก็จนเหี่ยวตั้งซื่อตั้งแต่เมื่อวานนี้พี่น้อยรสชาติหวานแห้ง สาดวางแห่ทุกคเดีเยวชีพาทุกคนเนาะไปเหล่าบึงเขาของชาวไทยว่างงามปันไดน้เนะาะชาวไทยกบมีวิทยาลายอย่างเราทุกคนเนาะมีหลายอย่างที่อยากเหตุคนพูดเยวเหตุหลายอย่างมันก็เลยยกกังกะบบเต็มถี่นะทุกคนเนาะได้แนวระเด็กละหน่อยนะอยากไปเหตุวิทยาแน่อยากเหตุยูทูบแน,น่เนาะมนหลักกระขอยมันมีเวลาปันไดแบบนี้ค่ะเวลามันมันบบเต็มถี่หายอัดอันหนึ่งอ่ะนะทุกคน สตาทายก็จะหิดคือการยูทูบแต่ว่าพัศบัติก็คือมันนานในเงินแหละซองสตาทายกาอีประมาณสองทิดกับหนาสี่ผ่านนะทุกคนผ่านสองทิดแล้วเขาก็ต้องเคลียร์นั่นนี่อีกมันก็นพอด,ดีเป็นเดือนเนาะเผื่อสิได้เงินสตาทายกาหาแล้วได้เสริมจากการเห็ดเวียดอยู่โรงงานนี่นแหละสตาทายกาแล้วก็มีเอฟซีใจดีเนาะทานหนึ่งผลใจดีเน,เนะาะเผลก็ได้โทรมาบอกสตาทายว่า น้องไทยบ่ต้องเหตุวิย่ยางนังนก็นได้เดี๋ยวอาสีส่งซสริมก็ได้น้องทำน้องไทยแบบไปเหตุวิยกอยู่โุงงานหาได,ได้เดือนเท่าไรถ้าก็บอกว่าเดือนละ 1, หนึ่งพันหะ้าร้อยบาทเนาะกับความจริงนะทุกคนเนาะเพราะว่าเขาเ่าได้การได้ไหลใส่เลทเงินธนะไหลใส่เลทเงินปัจจุบันที่เขาซื้อขายกันอัตราซื้อขายกันนะแต่คันสิไปไหลตโตถาอานเงินกับเลทธนาคารทำมันกับพริบกันปันัยแต่ว่าเขาใาส่ไหลเสร็จไหลเลทซื้อขายโลดเพราะว่าแต่ละมือนี้ บพค่าแมค่าเนาะเ <c> พ <oughs> ราค่าแมค่าบวกคองกินบวกเครื่องใช้อะ่รกระไหลเป็นเงินบาทเบิดเนาะยังกะมันก็เลยแพงแตาไทยก็เลยตัดสินใจหาและได้เสริมเนาะแต่ก็มีเอฟซีท่าน,นึงที่เพิ่นอุปถัมภ์คำสูงชาวไทยมาอยู่เนาะตอนนี้เนาะแต่ไทยกะแตาไทยกะได้ล,ล,ลงกระเพิ่นอยู่แต่ไทยกันยังบกพอมมีเวลาปานใดเนาะมือลมมือบอกแล้วเนาะก็ต้องขอโทษทุกคนเอฟซี FC กะ เขามาถามสะไททาเบิร์นครีปยูเดอร์นู่นนั่นนี่เนาะสะไทก็เออถือโอกาสนี้เลยเนาะออกมาดินน้ำแม่เพราะว่าวันจันทร์นี่สะไทก็สิได้ไปเริ่มงานแล้วเนาะแล้วก็กวัวสุขภาพเริ่มงานเลยค่ะเนาะเดี๋ยวใส่ชิพ้าทุกคนเนาะไปเลาะแถวอ้อมไปเบิ่งนเขาเนาะวบอชิง้าปันได้เนาะแม่สะไทก็จะใส่ผู้ยือยานเนาะทุกคนเนาะผูยกับแพร่เนาะเออไม่มีเงินซื้อผูยแน่อยากซื้อผูยแน่อยากซื้อกินแน่ไลน์อนไลน์แน่เงินกับพ่อใส้เนาะ เดีรสไทยศิภาทุกคนไปเบิ่งเข่าเนาะพรมเขียวเลยป่ะพี่น้องอันนี้ก็คือทุ่งนาของสะทายนะทุกคนเนาะปะ่ากำลังเขียวหอยเซอรี่นั่นกินเบิร์ดพี่น้องเลยผมมีตะไคร้หอยเซอรี่เนาะออกเป็นระดูร้านนั่นกะเสียงกบเสียงเขียดนะทุกคนเนะาะน้ากะเริ่มมืดแล้วเริ่มมืดแล้วพี่น้องผมสะทายชิเมื่อได้อยู่บ้านเราตอนแรงนี่เนาะ เียาเขาสิาพาทุกคนเนาะไปหล่อเบิง่งไหนาตะกะของพวกเขาเนาะทุกคนเนาะเออต้องยันงูเด่เกือบก็บมินิมอลเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าเขาแบบเขาได้อันนี้เป็นแพจากตีนชาวไทยเนาะทียงงิงัวแล้วเสือกบาดไม่ขูดแน่ตู้ข่าวนะ้าสถานีง,งามได้พี่นอ้อง อยู่แค่มเทียงนี่แห้งงามเนาะยังบัทันได้เห็นใส่พุยสาพี่น้องเลยตรงน,นี้ค่ะเพราะว่าเฮายัางบุมีเงินซื้อเนาะเออมาเหยียบตีนคอยมาเหยียบตีนคอยนี่ตาสวยงามขาวนี่เคียวขักเนาะพี่น้องเนาะ แม่ชาไทยว่าสิไป,ปหานมา้มากินแรงอีกแล้วเนาะชาไทยเลยว่าว่าอ้ายแม่เอ้เจ้ากากินแต่นม้าอีเนาะคนว่าเอาแม่อยากกินแต่นไม้เอี่คนว่าชาไทยบ่มีคนถ่ายคลิปหายมันมีคนถ่ายคลิปห,หายกย็เลยจับกล้องอยีจังสิลาเนี่ยมาเบิ่งโต่งกันเนาะไม่อยู่บ่าหอยเนาะอืม มันหลีมันโตงชาวไทยนะทุกคนเนาะเกิดกับแบบมินิมอลแหงอ่ะดิออกแบบจากซอฟทนเลยเนาะ<อ>หน้าคนไทยทุกคนเคี้ยวแล้วมีหน้าพร้อมเนาะมีลำถอกำลำทานอีสัง้อยกวงใหญ่ลายทุกคนอึ้บเดี๋ยวหามุมตั้งกล้องกัแป๊บหนึง่งมาชิได้บ่แป๊บหนึ่งเด้อ อุ้ยเรนโทรศัพท์ตกเ็นบอกอทุกคนก็ใช้ตั้งใส่เกล้าไม้เนอะทุกคนเนาะมองไปสิบตกหน้าเพื่เตหัวอะไรตอนนี้เนาะคือตอนนี้พนกำลังซีมาเลยพี่โจ้ฮึ่มหึมมาแล้วเนาะหีบถ่ายหรือหีบเมือพี่น้องปลาน้ำก็ะไลลงมาอันนี้แมนโตงเนาะแม่ใท้กินปลาในนี่แหละกินหอยในนี่แหละแต่ละมือหล้กก็พุดกนกอไผ่เนาะกินเน่าหมกเน่าไม้ แม่สะทายว่าเพิ่อนนั้นได้ปล่อยปลาลงไปแล้วเนาะสองธงพันธาแม่ยังบมีเงินซื้อบรนไดแล้วแม่ซื้อสองงไว้ก่อนเนาะเผื่อมันให้มันขยายโตให้มันออกลูกออกล้านผาลปะกับพอชีได้กินมาจานเมืองนะทุกคนนี่ทุกคนมันจะตกไหมทุกคนเป็นสิตกไหมไม่กอ้อน ทองฟางงามเองนเนาะออน้ามาจนเต็มพี่น้องเอ้ยน้ามาจนเต็มเลยเนาะจะให้กระดุงเสือแขนกิดดหลาะเลยแดดแดดแบบสิละตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบเกือบสี่โมงแน่วทุกคนว้าผ้าผ้าห้องผ้าห้องผู้มืดแล้วไปไปต่อเนาะเมื่อนี่หารเขาต้องหลาะให้แบบเขาต้องหลาะให้มันแบบสะใจแบบจุกจุกทุกคนเพราะว่า เมือ่อวมันเสียดายเวลาเนาะทุกคนอุตส่าห์ได้มาอุตส่าห์ลุยน้ำลุยยางมานาะทุกคนเนาะบ่งน้ำเต็มเลยอ่าต้นน้ำก,กระพุมมตหลายพี่น้องปูปลาสะไทยนี่ขั้นเป็นตกมาอีกบ,บาทหนึ่งนี่ปลาสะไทยเบิดแท้เนาะน้ำล้นขั้นน้ำล้นหนองเลวทุกคนเหตุจังไดระบาดนี้ปลาที่ปล่อยไปนี่คือสิบ่ยยางเลยคือสีบืนไปเบิดเลยเนาะ ข้าสีโต๊กพ้นสีโต๊กแล้วจ้าป่าเดี๋ยวเฮากลับเทียงกันนะนนะทุกคนเนาะทุกคนอึ๊บสตาได้ลูกมาแล้วเนาะลูกสตาไทยถียสตาไทยเคยถ่ายให้พี่น้องเอฟซีเบิ่งนให้ได้เนาะนาหากักบอือตาลูกเป็นยังไงฮะนาหักกำลังตะมุตะมีเลยทุกคนเอ้ยแดงๆเด้เดง,ดง,ดง,ดงโอ้เจ็บตา อีหล่ะเจ็บตาปะลกูกเจ็บตาเอ,อยงอยากนอนเจ็บตาเลยแบบยังอยากนอนนะทุกคนนะเนาะเพผลนบลอสบายปันไดพี่นะ้องคือสิ่เมนยุ่งกัดเพลินเพราะว่าขนาดคนกับเป็นขาเลือดออกนะออกเนาะแพงดูแพงสำหรับคลิปนี้สไทยก็ขอลาไปก่อนเด้อทุกคนเด้อเมื่อหน้ามาพอกันใหม่นะทุกคนเนาะขอบใจสำหรับเอฟซี FC ทุกคนที่คอยซัพพอร์ตสาวไทยที่คอยเบงย่งแยงสาวไทยมาตลอดเนาะขอบใจไปทุกคนเด้อ มื่อน,นี้เราพอกันแล้วในคลิปหนึ่งนะทุกคนนะมาลเลาะเบิ่งบรรยากาศนิดนึงแล้วหากันสิพากันเมื่อแล้วเพราะวะ่าฝนตกทุกคนเดี๋ยวเขาสิเมื่อบ่ได้เนาะขนาดทางแห้งเขายังเมื่อบ่ได้แล้วฝนตกใส่แห้งกระเตกเลยเนาะทุกคนเนาะสหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายบ๊ายบายไหมบ๊ายบาย